สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับเมนูส้มตำต้มหอยผักหลายๆมาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกัน ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเสมอมาเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ยายเพ็ญเด้อค่ะยายเพ็ญจะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ต้มหอยค่ะทุกคนส้มตำถาดใหญ่หนึ่ง ผักก็แม่นน้อยๆมีผักมะระ ค่ะมะระขี้นกเนาะค่ะเนาะ ผักขาผักชะอม ผักเกษตรน้ำ ขนมจีนโอ้ยแซ่บนัว ขออนุญาต กินไปคุยไปเด้อค่ะเด้อ ต้มหอยยายเพ็ญ จิ้มจิ้มจิ้มอืมก้นก็ออกค่ะทุกคน ก้นก็ออก อืม อืมยายเพ็ญ ลืมส้อมลืมส้อม ใส่มือ ใส่มือจังแซ่บเนาะค่ะเนาะ ผักใส่ ผักมะระขี้นก อืม แซ่บค่ะทุกคนเข้ากัน ขมอมลอม ผักขายายเพ็ญ กำลังงามๆเลยค่ะทุกคน อย่างที่ยายเพ็ญอ่ะเคยโชว์ให้เบิ่งนั่นแหละค่ะ กำลังงามเลยค่ะ ถึกฝนเนาะค่ะเนาะ ถอดยอด เดี๋ยวจะไปจะไปหาหน่อไม้มาแกงก่อน อือหือ มีคนถามยายเพ็ญมา เดี๋ยวยายเพ็ญสุเว้าสู่ฟัง <laughs> เห็นเขาเจ้าเอาไปออมใส่กบใส่เขียดเนาะ ยายเพ็ญว่าออมใส่ ออมใส่หมู ก็คือสิแซ่บคือกันเนาะทุกคนว่าบ่ เดี๋ยวสิลองเนาะค่ะเนาะ สิลองเบิ่งออมใส่หมูมันจะเป็นจั่งใด อืมคน อืมเข้ากัน เพิ่นถามยายเพ็ญมา <laughs> เพิ่นก็สิซ้อมยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญว่าสิซ้อมยายเพ็ญล่ะคือก็สิเบิ่งมา ติดตามมาตลอดล่ะค่ะยายเพ็ญคิดว่า คิดว่า เป็น เอฟ ซี ที่เหนียวแน่น เหนียวแน่นคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งยายเพ็ญแล้ว คือจังยายเพ็ญน่ะ ย่านสามี <laughs> ถามยายเพ็ญมา ยายเพ็ญย่านสามีบอกว่าซั่น <laughs> เบิ่งเบิ่งยายเพ็ญแล้ว คือจังยายเพ็ญน่ะ ย่านสามี ว่าซั่นค่ะทุกคน แล้วก็ถาม ยายเพ็ญย่านสามีบ่ <laughs> ยายเพ็ญ ที่ตอบเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญน่ะบ่ได้ย่านเด้อค่ะเด้อบ่ได้ย่านสามีดอกค่ะ บ่ได้ย่านสามีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า บางสิ่งบางอย่าง เพิ่นบอกเพิ่นเตือนมา ก็คือจัง อ่า มันก็เป็นความเพิ่นจังซี่แหมค่ะทุกคน ค่ะ อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ อายุหลายกว่ายายเพ็ญหลายเนาะค่ะเนาะ สิบเก้าปีห่างกัน ค่ะ อ่า เพิ่นก็เป็นผู้นำครอบครัวนำ ค่ะทุกคน ยายเพ็ญคิดว่า อ่าบางอย่างก็ต้องเชื่อฟังค่ะ บ่ได้ย้านเด้อค่ะ <laughs> เพิ่นถามมาว่า คิดว่ายายเพ็ญน่ะ ย้านสามี ก็สิเห็นอย่างเช่นอ่า สิเห็นยายเพ็ญไปซื้อกับข้าวมากักตุนอ่ะสามีสั่งให้ซื้อกับข้าวมากักกักตุนเนาะค่ะเนาะ สิว่าก็สิซ้อมๆยายเพ็ญมาเรื่อยๆเรื่อยๆบ่ได้ย้านเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าก็สิ่งที่เพิ่น บอกเพิ่นเตือนมานั่นนี่เนาะค่ะเนาะ อ่า คือมันเป็นสิ่งที่ แม่นจังซี่ไหมคะทุกคน แม่นความเราอืมก็เลยต้อง ทำตามเนาะค่ะเนาะ อืม เพิ่นก็สิเป็นห่วง ยายเพ็ญนั่นแหละค่ะ อืมเข้ากันหลายค่ะทุกคน บ่ขมมาก ขมพอดี พาพี่พาน้องมานั่งอยู่หน้าบ้าน ฟังเสียงนกเนาะค่ะเนาะ บางช่วงก็สิบ่ค่อยมีค่ะทุกคนบางช่วงก็หลายแฮงค่ะนกก็ได้ เนี่ยยายเพ็ญอยู่ห่มอยู่ห่มอ่าดอกทองอุไรเด้อค่ะเด้อ แป๊บๆสิสิ้นเดือนเนาะค่ะเนาะ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะทุกคน ยายเพ็ญลืมส้อมลืมช้อนอืม อืม แซ่บนัวค่ะทุกคน ว่าแต่ผักหลายๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บ ถ้ากินส้มตำบ่มีผัก มันก็จังไดล่ะ เสียงกับแกะ <laughs> อยู่โรงรถสามียายเพ็ญ <laughs> ฝนก็ตกอยู่ดอกค่ะ แต่ว่ากะ ตกบ่บ่มีน้ำ กักขังเด้อค่ะเด้อบ้านยายเพ็ญแห้งแล้งค่ะ หม่องหม่องอื่นน้ำท่วม บ้านยายเพ็ญ น้ำบ่ท่วมน้ำบ่กักกักขัง ไปท่วมก็ไปท่วมอยู่หม่องเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะโอ้ยฝนก็ได้ รถตัดหญ้ายายเพ็ญก็ ใช้งานบ่ได้ อาจสิได้ให้แต่น้องสาวตัดล่ะค่ะ เปลี่ยนแบตแล้ว สตาร์ทบ่ติด รถตัดหญ้าหมู่นั่งขับไหมค่ะทุกคน อืมทุกคนยายเพ็ญลืมคลิปยาว เดี๋ยวเบรกก่อนเนาะค่ะเนาะ อืมขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญมาทักทายพี่น้องกับเมนูส้มตำต้มหอย ผักหลายค่ะทุกคนแซ่บเข้ากัน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย